สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนโชติช่ำชื่นครับ ชื่อเล่นชื่อไก่ครับ อายุ 33 ปี อาชีพค้าขายครับ ที่อยากลดน้ำหนักก็คือเวลาเราขึ้นของบนรถยกของเนี่ยมันจะปวดหลังแล้วก็เดินเหินลำบากครับ ทุกวันนี้อยากผอมมากอยากแต่งตัวดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างครับพี่ น้ำหนักก่อนลดครับ 91 โลครับ พอได้มาเข้าร่วมโครงการในครบ 3 เดือน ตอนนี้น้ำหนักเหลืออยู่ที่ 72.4 โลครับ ลดไปเยอะมากอ้วนเพราะการกินครับ กินเยอะ กินไม่ตรงเวลา กินของที่มันไม่จำเป็นต่อร่างกาย พวกของทอดของมันอะไรประมาณเนี้ยน้ำหวานเมื่อก่อนเนี่ยชอบมาก พอมาตอนนี้อายุ 30 กว่าแล้วก็หันมาดูแลสุขภาพครับ ลูกยังเล็ก เคยอดอาหารบ้างก็เคยมาแล้วนะครับ มันทำให้ร่างกายเราไม่ไหว พอมันลดลงไปแล้วมันก็ดีดขึ้นมาอีกที ทานเข้าไปแล้วมันไม่โยโย่ ไม่ต้องทานเยอะ ทานแค่ตอนเช้า 1 เม็ดแล้วก็ก่อนออกกำลังกาย 1 เม็ดนะครับ พอทานเข้าไปแล้วเราไปวิ่งเนี่ยรู้สึกว่าเหงื่อมันจะออกเยอะ ขับออกมาเยอะครับ รู้สึกดีครับตอนนี้ อยากแนะนำให้ลดน้ำหนักครับ ทุกคนที่มีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยทำอะไรก็ลำบาก ปวดหลังปวดเอวอะไรหลายอย่าง ลดแล้วมันก็รู้สึกว่ากระฉับกระเฉงขึ้นทำอะไรก็สะดวกขึ้น เดินจะวิ่งจะอะไรก็ได้ เสื้อผ้าก็ใส่ได้สะดวกสบายครับ ผมอยากฝากกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องการจะหาอะไรมาเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักนะครับ แนะนำไปที่นี่พี่ ทานแล้วเห็นผลจริงๆ ทานแล้วออกกำลังกายเหงื่อออกเยอะจริงๆ ผมทำมาแล้วทำได้ ลดไป 18 โลกว่าแล้ว ในระยะเวลาแค่ 3 เดือน ผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ครับ
ถามสั่งซื้อสินค้า สแกน QR Code แล้วทักไลน์สอบถามกับสไปซ์โดยตรงได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ